อะ
บอมบอมตีเลยเดี๋ยวโมขอจบนะบอม บอมโมขอปิดโอ้ตะกบเอ้ย
ใน เลเวล 30
เสาเกิดปะเนี่ย
เกิดแล้ว
ไปไปไป
เหลือไว้สักครึ่งนึงอ่ะไม่ต้องตีหมด
แนวหกแนวหก
แนวหกแนวหกมาแนวหก
เหลือไว้เสาหนึ่งนะอย่าตีหมด
มันวนมากันมาเนี่ยอะไรใครวะใครวะ
เอ้ยจริงๆพี่ไมค์ไปรอที่เสาเลยก็ได้นะพี่ไมค์จะบอกว่าคนเยอะมากอะตอนเนี้ย
ไปรอที่บอลมา
ไอ้หล่อมาไอ้เค้กมา
โมไล่หน่อย
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ น้ำอยู่ไหนอะ
คนดิ
เค้กมา
ตามมาด้วยเหรอ
ไม่เห็น
ตามมา
เที่ยลากบอลลากบอลมาเอาไว้ให้
ใช่ตีมอน โมตีมอนให้หน่อย
แม่งจะตีโหลว่ะ
โอ้ยาก็ไม่มี บัฟก็ไม่ได้บัฟ
ตอนไหนอะโอ้แสนกว่าเห็นไหม
นี่เทพมาเทพ
ไอ้หล่อกระโดดโอ๊ยมันลากบอลมา
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวอ่านชื่อไม่ทันครับ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวล่างมอนก็ล่างมอนขอบใจด้วยเดี๋ยวขอบใจมันด้วยที่ล่างมอนให้
ใช่พี่ส้ม
โอ้เมื่อกี้ โอ้ยมีชื่อทุกคนอ่ะ
ไหนย่ามอนกากอะไป
แล้วก็ อ่านคิวด้วย หมดเลย
โมถ้ามอนตีเราต้อง
เสานี้เสร็จยังเสานี้
กาให้ด้วยนะ
อ่ะฮะ
เสร็จหมดแล้วครับพี่ไม้วิ่งเลยเหลือ
เหลือเสาก้ามาตีนี้ทีก้ามาตีนี้ที
พี่ไม้นี่แหละ เดี๋ยวตีให้ไปเลย
โอ้ย ROE มา
ต่อไป
ROE มา
อ้าววิ่งเลยค่ะ
ว้ายเราตาย
นะบอล
เสาไอ้บอสเกิด
ว่ะ
ไม่พี่ไม้บอก
ไม่ทันว่ะ
พี่ไม้ไปแล้ว
โอ้กูจะตาย
อะไรไม่ทัน
โอ้ไปถึง
มะนาวหวานยิงวางโออีหน่อย
มันตายเลย
โอ้จะตายชิบเป็ด
มีใครอยากเข้าตีไหมคะเหลือที่ว่างที่นึง
น้ำชวนมาตีหน่อย
มันเป็นยึดตีแล้ว